พิพิธภัณฑ์ด่านกลางแปลงอายุอ่าโอเคเยัยวยูของฟอร์มสวิตเซอร์แลนด์นะครับโอเคมูฟวีซินิมาอ่าเอาแสดงความรู้สึกตรงนี้นะฮะอ่า How how do you feel with this cinema Nice like I'm the old age back when I was a little boy The cinema movie อ่าชานบอลสัน <c oughs> Uh, I showed the film. Yes. Uh doesn't anybody can't pay hand huh? to pay. Yeah, huh. sure for free, you know no no channel no. chat or the entrance. Okay. Thank and, you. Uh, would you like to recommend anyone to come here? Yes everyone is interested in old movies should uh -huh. be here and see how it was working fifty years ago. uh -huh. ไอคิวบริวารส์ครับเป็นไงบ้างครับเดินทางมาจากเชียงใหม่ฮะใช่่คะอยู่ที่อังเภอหางดงใช่โอ้แฟนอยู่สวิตเซอร์แลนด์โอ้อยู่อยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วครับอยู่เมืองไทยกี่ปีฮะไม่นี่เยอเปรีฟินไทยแลนด์ไอต้นนายแปดเก้าปีโอเออยู่แค่โนสปีเกรงเกียรไทยนิดหน่อยนิดหน่อยผมก็นิดหน่อย I I learn to speak yeah English อ่าฟังจากดิกชันนิ่ now I learn ัน n r listen fun l e s s o n one thank you very much welcome okay I see you visit a n อ่าอัส t ิดาอัสซ o เคโอเคาครับแขนนังจบได้เลยฮะะน้ากนาเลยฮะจบได้ครับจากสวิตเซอร์แลนด์ครับแฟนครับ เดในทางประ,ประชุมภาพยนตร์ชาด้วยฟิล์มครับฉายด้วยฟิล์มทำไมเขาชอบที่นี่เพราะว่ามันย้อนยุคกลับไปเมื่อตอนสมัยเขาเป็นเด็กอย่าง โอ้โหอาซีปีชานบอนสัน <partie of ying> you know s t a ชานบอนสัน yes i know this guy yes ไอ้หนี hey? <week> <m> ้ชานบอนสันใช้ดูฟิล์มครับวันนี้ก็ใช้ไอ้สารวัตโดดเหล็กครับ ันดีชาวสวิตเซอร์แลนด์กับแฟนนะฮะมาชมภาพยนตร์ก็เลยไม่ต้องพากคคับไม่ต้องพากมาจากสวิตเซอร์แลนด์ก็ชมระบบเสียงไดฟิล์มเลยนะครับจากพี่ตะพันหากลางแปลงครับมาที่โปรแลชขอบคุณนะครับ